สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมายืนอยู่ที่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดเพื่อมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาโจซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรที่นี่ครับ ปรากฏว่าเขานั้นปลูกทุเรียนพันหมอนทองในพื้นที่ทั้งหมด17แปลงมีจำนวนทั้งหมด 7,000 กว่าต้นนะครับและใน 7,000 กว่าต้นเนี่ยนะครับเธอใช้สามเกลอเวอร์แพนอย่างจริงจังโดยเฉพาะอายุตั้งแต่นะครับ1ปีไปจนถึง10ปีละว่างั้นเถอะนะครับที่สำคัญครับเมื่อเธอใช้แล้วผลผลิตที่เธอออกมานั้น กลายเป็นที่ครหานินทาของสื่อมวลชนว่าเธอตัดทุเรียนอ่อนนำออกขายแต่สุดท้ายครับพิสูจน์ได้ว่าเธอนั้นตัดทุเรียนแก่ที่เหมาะสมกับการนำไปจำหน่ายที่สำคัญครับตรวจค่าแป้งแล้วปรากฏว่าเต็มคาราเบลเลยคาราเบลไปอีกครับตอนนี้สื่อมวลชนหันมาดูสวนเธอว่าใช้อะไรหนอถึงทำให้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สำคัญครับเธอนั้นบอกว่าใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้มาดูกันครับว่าปีนี้ของเธอนั้นขายได้กี่ตันเป็นมูลค่าขนาดไหนขนาดนี้ใครต่อใครก็ลุมมาดูสวนเธอพบกับเจ้าของสวนครับที่กำลังขึ้นชื่อในขณะนี้สวนของเจ๊เมาสวัสดีครับเจ๊เมาครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
ชื่อศรีนวลแดงตนุค่ะ
ซิโนเดนตานุนะครับ
ค่ะ
ที่เมื่อกี้ผมพูดไปนั้นมีอะไรที่เกินความจริงบ้างครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ
เป๊ะค่ะ
เป๊ะเลยนะครับดังนั้นผมขอถามก่อนกันแล้วกันเจ๊เมาครับ ทั้งหมด17แปลงถูกไหมครับ
ค่ะ
ทั้งหมดกี่ไร่กันครับยืนยันอีกทีนะครับ
อยู่ประมาณ300ไร่ค่ะ
300ไร่
ค่ะ
กี่จำนวนต้นครับ
7,000 ต้นค่ะ
7,000 ต้นมีอายุทุเรียนกี่ปีบ้างครับ
ตั้งแต่1 ปีจนถึง10 กว่าปี
10 กว่าปี
ค่ะ
ที่กำลังให้ผลผลิตก็มี
ค่ะ
เริ่มต้นมีไหมครับ
เริ่มต้นก็3 ปีครึ่งก็มีค่ะ3 ปีเริ่มตอนเป็น
เลยครับ ครับ
จริงๆแล้วเรายังไม่ให้เป็นแต่เขาอยากเป็นก็ให้เขาเป็น แล้วก็ลูกเขาก็ใครๆก็บอกว่าถ้าทุเรียนสาวต้นลูกจะโบแต่ก็ไม่โบ
อ๋อ ไม่โบ้นะ
ลูกสวย
นี่วันนี้เก็บพอดีเลย
เก็บไปแล้วเก็บหมดแล้วค่ะ
เก็บหมดแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้ที่เรามายืนอยู่เนี่ยนะครับ คืออยู่ในแปลงหนึ่งถูกไหมครับนี่ด้านหลังเราอยู่ในแปลงหนึ่งของ
ค่ะ
7,000 ต้นนะครับใน17
แปลงนั้น 1,100 ต้นค่ะ
อ๋อแปลงที่เรากำลังเห็นภาพนี่นะ
ค่ะ
อันนี้ทุเรียน3 ปี
3 ปีครึ่งค่ะ
3 ปีครึ่งนะครับมีทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
1,100 ต้นค่ะ
เอาละก่อนที่ผมจะถามเรื่องใหญ่ผมมาถามเรื่องเล็กก่อนนะครับ ว่าทุเรียนที่ว่าสอนเป็นเนี่ยนะครับ ตอนนั้นน่ะเราใช้ คู่มหัศจรรย์อย่างไรครับ
ก็ใช้1 ซอง 1 ขวด
ครับ
ตลอดค่ะทุกรอบเราก็จะใช้1 ซอง 1 ขวด แล้วก็บวกตัวนู้นตัวนี้บ้างหนอนล่าเพี้ยอะไรแล้วก็บวกไป
ทั้ง17แปลง
ค่ะก็ไม่มันไม่ต้องไปใช้อะไรเยอะ
ครับ
ก็อย่างซอง1 ซองอย่างขวด1 ขวด ก็ฉีด
น้ำ
น้ำ1,000 ลิตรค่ะ
ผลิตนะ
ค่ะแต่ช่วงเราเร่งใบให้มันแก่ทันกับการออกดอก
ครับ ครับ
เราก็ใช้สองชุด
ครับ
2 ชุดต่อ1,000 ลิตร
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นการเร่งใบเร่งทำใบช่วงนี้ค่ะ
กี่วันครั้งครับตอนนั้น
ก็10 วัน
10 วันครั้ง
10 วันครั้งค่ะ
เรื่อยไปเลยตลอดเลย
ตลอดค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดา
แต่สองชุดเนี่ยก็คือจะช่วง speed ให้เร็วขึ้น
ครับ
ก็ส่วนมากก็จะใช้1ชุด1ชุดตลอดมา
ครับ
ค่ะ
เราใช้มากี่ปีแล้วครับที่เจอสามเกลอเนี่ยครับ
เพิ่งใช้ครบปีพอดีเลย
เหรอครับ
ครบปีหลังเก็บเกี่ยวของปีที่แล้วปีที่แล้วเราก็เริ่มลองใช้ดูบ้างแต่ไม่ได้จริงจัง
ครับ
แต่พอปีนี้ลองใช้ เต็มปีเลยตั้งแต่หลังเก็บเกี่ยวมาตั้งแต่ทำใบสะสมธาตุอาหารบำรุงอะไรทั้งฉีดดินฉีดใบเราก็ฉีดกับคู่หูมาตลอด
ส่วนที่สวน3 ปี 6 เดือนนะมันมีความมหัศจรรย์อย่างไรครับในการสอนเป็นเขาเนี่ย
คือเราไม่ได้ทำสารและไม่ได้ทำอะไรเขา สมบูรณ์แล้วเขาก็ออกมาเอง ค่ะเขาออกมาเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะให้เขาเป็นปีนี้เพราะว่าเราก็กลัวต้นจะ